ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบัตรเครดิตนะคะ มีข้อมูลที่น่าสนใจส่งมาให้เราดู โดยเฉพาะ 2 เรื่องที่คนน่าจะสงสัยกันเยอะคือ ค่าธรรมเนียมการใช้วงเงินกับเรื่องอายุความหนี้บัตรเครดิตนะคะ
ครับ เป็น 2 หัวข้อที่สำคัญมากนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดทางกฎหมายที่น่าสนใจ ซึ่งมันกระทบผู้ใช้บัตรโดยตรงเลย การเข้าใจให้ถูกนี่มีประโยชน์มากครับ
ค่ะ เริ่มเรื่องแรกเลยนะคะ ไอ้เจ้าค่าธรรมเนียมการใช้วงเงินที่เราเห็นในใบแจ้งหนี้อ่ะมันคืออะไรกันแน่คะ แล้วมันเหมือนหรือต่างจากดอกเบี้ยที่เราคุ้นเคยยังไงบ้างค่ะ
ครับ เรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับ คือถึงแม้ชื่อมันจะต่างกันไปนะ อาจจะเรียกว่าค่าบริการค่าธรรมเนียม แต่ว่าศาลฎีกาท่านเคยวางแนวไว้แล้วนะครับว่าไอ้ค่าพวกนี้เนี่ยที่สถาบันการเงินเขาเรียกเก็บจากการให้เราใช้วงเงินนะครับ ในทางกฎหมายแล้วเนี่ยถือว่าเป็นดอกเบี้ยรูปแบบหนึ่งเลย
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะมันเป็นผลประโยชน์ตอบแทนที่เขาได้จากการให้เรายืมเงินไปใช้ก่อน
เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วก็มีประเด็นสำคัญอีกอย่างคือ ตามประกาศแบงก์ชาตินะครับ เขากำหนดเพดานไว้ชัดเลยว่า ดอกเบี้ย ค่าปรับ ค่าบริการ หรือค่าธรรมเนียมอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับบัตรเครดิตเนี่ย พอเอามารวมกันทั้งหมดแล้วคำนวณแบบลดต้นลดดอกหรือ effective rate
ค่ะ
ทั้งหมดนั่นต้องไม่เกิน 16%ต่อปีครับ
16%นี่คือรวมทุกอย่างแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รวมหมดเลย ยกเว้นอย่างเดียวคือ ถ้าเราไปกดเงินสด อาจจะมีค่าธรรมเนียมการเบิกถอนเงินสดเพิ่มได้อีกนิดหน่อย อันนั้นกฎหมายให้คิดได้ไม่เกิน 3%ของยอดที่กด
อ๋อ ค่ะ
แต่มีกฎเหล็กสำคัญมากเลยนะครับ คือห้ามเด็ดขาดเลยนะ ห้ามเอาพวกดอกเบี้ย ค่าปรับ ค่าธรรมเนียมต่างๆ เนี่ย มาทบรวมกับเงินต้นเดิม แล้วคิดดอกเบี้ยซ้ำเข้าไปอีก แบบนี้ทำไม่ได้ครับ
อืม โห ชัดใจเลยค่ะ เพิ่งรู้ว่ากฎหมายมองแบบนี้นะคะ ว่าค่าธรรมเนียมก็คือดอกเบี้ย แถมมีเพดานคุมไว้ด้วย ทีนี้พอเข้าใจเรื่องค่าธรรมเนียมแล้ว อีกเรื่องที่คนสงสัยกันเยอะมากก็คือเรื่องอายุความของหนี้บัตรเครดิตนี่แหละค่ะทำไมข้อมูลบอกว่าแค่ 2 ปีเองคะ เหมือนเคยได้ยินว่ามันนานกว่านั้น
ถูกต้องครับ ด้วยหลักแล้วอายุความหนี้บัตรเครดิตตามกฎหมายแพ่งเนี่ยคือ 2 ปีจริง ๆ ครับ
สั้นจังเลยนะคะ
ครับ เหตุผลก็เพราะว่ากฎหมายมองว่าหนี้แบบเนี้ยมันเป็นกรณีที่สถาบันการเงิน หรือผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยเขาออกเงินทดลองจ่ายไปให้เราก่อน เพื่อให้เราเอาบัตรไปใช้ได้
อ๋อ เป็นลักษณะทดลองจ่ายนี่เอง
ใช่ครับ ทีนี้ถามว่าเริ่มนับ 2 ปีเมื่อไหร่ ก็ตามกฎหมายเลยครับ คือเริ่มนับตั้งแต่ตอนที่เจ้าหนี้อาจบังคับสิทธิเรียกร้องได้ ซึ่งในทางปฏิบัติก็มักจะเป็นวันถัดไปจากวันที่เราผิดนัดชำระครั้งแรก หรือบางทีก็อาจจะเป็นวันที่ทางผู้ออกบัตรเขาบอกเลิกสัญญา หรือบอกเลิกสมาชิกภาพเรานะครับ อย่างในข้อมูลก็มีตัวอย่างคุณนกน้อยที่เริ่มนับจากตอนผิดนัดตามใบแจ้งยอด
แล้วถ้าเกิดสมมติว่ายังไม่ครบ 2 ปีดี แต่เราแบบดันไปจ่ายคืนเข้าไปนิดหน่อยก่อน แบบนี้มันจะมีผลอะไรกับอายุความไหมคะ
คำถามนี้ดีมากครับ อันนี้สำคัญเลย ถ้าเราชำระหนี้บางส่วนเข้าไป ก่อนที่อายุความ 2 ปีจะครบกำหนดพอดีเนี่ย การกระทำแบบนั้นกฎหมายถือว่าเป็นการรับสภาพหนี้ครับ
รับสภาพหนี้
มาทั้งหมดเนี่ยมันจะสะดุดหยุดลงทันทีเลย เหมือนกดปุ่มรีเซ็ตนาฬิกาเลยครับ ต้องเริ่มนับ 2 ปีใหม่เต็มๆอีกครั้ง นับตั้งแต่วันที่เราจ่ายครั้งล่าสุดนั่นแหละครับ
อ๋อ เหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่เลย
ใช่ครับ เหมือนในเคสตัวอย่างคุณนกน้อย ที่จ่ายครั้งสุดท้ายปี 44 อายุความก็ต้องเริ่มนับใหม่จากวันนั้นไปอีก 2 ปีเต็มๆ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจ่ายหลังจาก 2 ปีมันผ่านไปแล้วล่ะคะ สมมติหนี้มันขาดอายุความไปแล้ว แล้วเราเพิ่งมาจ่ายแบบนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็นจุดสำคัญที่ต่างกันเลยครับ ถ้าการจ่ายเงินบางส่วนเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่อายุความ 2 ปีมันครบไปแล้ว คือหนี้มันขาดอายุความไปเรียบร้อยแล้วนะครับ การจ่ายเงินหลังจากนั้นจะไม่ทำให้อายุความที่ขาดไปแล้ว มันกลับมาเริ่มนับใหม่นะครับ
อ๋อ ไม่เริ่มใหม่
ไม่เริ่มครับหนี้ก็ยังคงขาดอายุความเหมือนเดิม ตามแนวคำพิพากษาศาลฎีกาเลยครับ เพียงแต่ว่าไอ้เงินส่วนที่เราจ่ายไปหลังจากหนี้ขาดอายุความแล้วเนี่ย เราจะไปเรียกคืนจากเจ้าหนี้ไม่ได้แค่นั้นเอง
เข้าใจแล้วค่ะ ที่อายุความบัตรเครดิตมันสั้นแค่ 2 ปี ก็เพราะลักษณะการทดลองจ่ายนี้เองนะคะ
ถูกต้องครับ ซึ่งมันต่างจากหนี้ประเภทอื่น อย่างหนี้กู้ยืมเงินทั่วไป อันนั้นอายุความ 10 ปี หรือหนี้ผ่อนต้นคืนเป็นงวดงวดๆก็ 5 ปี หรือแม้แต่สินเชื่อส่วนบุคคลบางประเภทที่จ่ายขั้นต่ำเป็นเปอร์เซ็นต์ อันนั้นก็อาจจะมีอายุความ 10 ปีได้เหมือนกันนะครับ ต้องดูรายละเอียดสัญญาดีๆ
ค่ะ มีข้อสังเกตในข้อมูลบอกว่า ถ้าเกิดใช้บัตรเกินวงเงินที่ให้ไว้ อันนี้ก็อาจจะกระทบเรื่องอายุความ 2 ปีด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ มีข้อสังเกตอยู่เหมือนกันว่าถ้ามีการใช้เกินวงเงินที่ตกลงกันไว้เนี่ย ลักษณะสัญญาอาจจะเปลี่ยนไป แล้วก็อาจจะทำให้เรื่องอายุความ 2 ปีไม่ถูกนำมาใช้ก็ได้ครับ ตรงนี้ต้องดูเป็นกรณีกรณีไป
ค่ะ ในข้อมูลก็มีแนะนำนะคะว่า ถ้าผิดนัดเมื่อไหร่ควรรีบไปเจรจาเลย เพราะดอกเบี้ยบัตรเครดิตนี่มันสูงมากจริง
ใช่เลยครับ นอกจากเรื่องดอกเบี้ยสูงแล้วเนี่ยยังมีอีกประเด็นทางกฎหมายที่น่าสนใจมากนะครับ คือเรื่องการใช้สิทธิโดยไม่สุจริต
ๆ ใช้สิทธิโดยไม่สุจริตยังไงคะ
คือมีกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค แล้วก็มีแนวคำพิพากษาออกมาเหมือนกันครับว่า ถ้าเกิดเจ้าหนี้เนี่ยปล่อยเวลาให้มันเนิ่นนานเกินไป แบบหลายปีมากกว่าจะมาฟ้องคดีเราทำให้ดอกเบี้ยมันสะสมเยอะมากจนเกินควรนะครับ ถึงแม้ว่าทางเทคนิคคดียังไม่ขาดอายุความก็ตามนะ แต่ศาลท่านอาจจะมองว่าเจ้าหนี้ใช้สิทธิไม่สุจริตได้ ท่านก็อาจจะใช้อำนาจลดดอกเบี้ยให้ หรือในบางกรณีอาจจะไม่ให้ดอกเบี้ยกับเจ้าหนี้เลยก็ได้ เพื่อคุ้มครองเราในฐานะผู้บริโภคไม่ให้ถูกเอาเปรียบเกินไปครับ
โห มีมุมนี้ด้วย ดีจังเลยค่ะ สรุปวันนี้เราได้ความชัดเจนไปสองเรื่องใหญ่ ๆ เลยนะคะ เรื่องแรกคือ ค่าธรรมเนียมการใช้วงเงิน จริง ๆ แล้วกฎหมายก็มองเป็นดอกเบี้ยเหมือนกัน และมีเพดานคุมที่ 16%ต่อปี
ครับ
ส่วนเรื่องอายุความหนี้บัตรเครดิตโดยทั่วไปคือ 2 ปี แต่ต้องดูดีๆว่าเริ่มนับเมื่อไหร่ แล้วก็มีการจ่ายเงินที่ทำให้มันสะดุดหยุดลง แล้วต้องเริ่มนับใหม่หรือเปล่า
ใช่ครับ ผมก็อยากจะฝากข้อคิดปิดท้ายไว้นิดนึงนะครับว่า การที่เราเข้าใจรายละเอียดพวกนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่รู้กฎหมายไปเฉยๆนะครับ แต่มันเหมือนเรามีเครื่องมือ มีกรอบป้องกันตัวในการบริหารจัดการบัตรเครดิตอย่างชาญฉลาดขึ้น แล้วก็สามารถที่จะรับมือหรือเจรจาต่อรองกับสถาบันการเงินได้อย่างเท่าทันมากขึ้นด้วย ลองคิดดูนะครับว่าการรู้ข้อมูลเหล่านี้ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย มันจะช่วยเปลี่ยนวิธีที่เรามองใบแจ้งหนี้ หรือว่าช่วยให้เรารับมือกับปัญหาหนี้สินที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ดีขึ้นขนาดไหน ก่อนที่มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตเกินแก้ครับ
จริงด้วยค่ะ เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะวันนี้ ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับ